สวัสดีครับนี่คือคิดไซโคเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่จบเกมในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและผมบอกไว้นะครับว่าผมจะเล่าเรื่องของเบื้องลึกเบื้องหลังดีลนักเตะใหม่ที่เป็นข่าวสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีหนึ่งคนปรากฏในคลิปป้าต่ายสายฮาในช่อง Channel อย่างเป็นทางการของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งเขามาซ้อมอยู่สักพักแล้วนะครับก็จะเล่าที่มาที่ไปให้ได้ฟังว่ากองหลังคนใหม่รายนี้ เป็นที่มาที่ไปอย่างไรทำไมถึงต้องเสริมทัพเข้ามาและบุรีรัมย์คิดอะไรอยู่อีกหนึ่งคนนะครับก็มีข่าวกับทางนักเตะโคลอมเบียซึ่งเป็นแนวรุกฝีเท้าจัดจ้านเลยนะครับโปรไฟล์ดีผลงานดีและที่สำคัญเนี่ยกำลังถูกทีมยักษ์ใหญ่ในลีกรองของยุโรปเนี่ยหมายตาน่าสนใจมากๆนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าให้ฟังว่าทำไมบุรีรัมย์ถึงเป็นข่าวกับนักเตะคนนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่เว็บไซต์อย่าง Transfer Market เนี่ยถึงขนาดขึ้นชื่อนักเตะคนนี้ไว้รอแล้วความเชื่อถือของเว็บไซต์นี้อย่างที่รู้กันนะครับถ้าขึ้นนักเตะคนไหนแล้วไม่เคยพลาดเพราะเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะซึ่งมีเอเย่นเป็นสมาชิกอยู่ทั่วโลกถ้าพร้อมแล้วกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ชื่อว่าคิดไซด์โค้งสำหรับสมาชิกใหม่นะครับแล้วก็ Facebook กดไลค์กดแชร์เมื่อเห็นคอนเทนต์ของเราไปติดตามเรื่องราวนักเตะใหม่2คนที่เป็นโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดซึ่งมีการเสริมกันล่วงหน้าครับก็อย่างที่ทราบข่าวกันนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยตกเป็นข่าวกับนักเตะกองหน้าชาวโคลอมเบียที่ชื่อว่าแฟรงค์ อันเดอร์สัน คาสตาเยดาในชื่อเต็มโดยเว็บไซต์ Transfer Market ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะแล้วก็ fact file ของผู้เล่นที่ถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยในความน่าเชื่อถือเขาก็ระบุขึ้นว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยจะได้เกมรุกชาวโคลอมเบียคนนี้แน่นอนในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ผมก็จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมของปีที่แล้วเนี่ยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคือทีมที่ตกเป็นข่าวโยงว่าต้องการทางแฟรงค์ คาสตาเยดาอยู่แล้วซึ่งช่วงนั้นเนี่ยชื่อของแฟรงค์ยังไม่ค่อยเป็นที่คุ้นเคยเท่าไหร่นักโดยเฉพาะในแวดวงบอลเอเชียหรือว่าไทยลีกเองหลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าเล่นสไตล์ไหนมีอะไรที่โดดเด่นนักหนาทำไมบุรีรัมย์ถึงให้ความสนใจเพราะลองถ้าบุรีรัมย์รวมถึงกุนซืออย่างโค้ชมาซาฮดะอิชิจับตามองก็พอจะทำให้มีน้ำหนักน่าเชื่อว่าแฟรงค์ คาสตาเยดาต้องมีความพิเศษอยู่แล้วจากนั้นไม่นานครับหลายคนเริ่มจะเห็นความร้ายกาจของตัวรุกชาวโคลัมเบียเขาลงเล่นให้กับทางเชอริฟติลาสโปหรือผมเรียกสั้นๆว่าทีมเชิร์ฟนะครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ว่าจะเกมชนะชัคตาโดเนตยอดทีมของยูเครนชนะเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งสเปนซึ่งเป็นราชาแห่งถ้วยใบนี้แล้วก็แพ้ให้กับอินเตอร์มิลานทีมดังแห่งอิตาลีความเร็วจัดจ้านของหมายเลข10แห่งทีมเชิร์ฟป่วนแบบชนิดที่ mark ตัวกันซึ่งหน้ายังเอาไม่อยู่นะครับแล้วก็ skill ส่วนตัว ผมถือว่าไม่เลวเลยจากที่ผมดูคลิปที่สำคัญผลงานในลีกมอลโดวาก็มีสถิติการยิงประตูและแอสซิสต์ที่จัดว่าสวยหรูดูมีราศีทำให้คาดการณ์กันว่าเมื่อตลาดซื้อขายผู้เล่นเดือนมกราคมเปิดทำการแข้งเกมรุกในวัย 27 ปีน่าจะตกเป็นข่าวคึกโครมกว่าเดิมและก็เป็นจริงตามนั้นครับสื่อฟุตบอลต่างประเทศก็โหมข่าวว่ากลาสโกว์เรนเจอร์สทีมดังแห่งศึกลีกสกอตแลนด์เนี่ยส่องเรดาร์มายังนักเตะที่ชื่อแฟรงค์คาสตาเยดาจริงๆนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดดีลย้ายตัวในตลาดซัมเมอร์ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมคล้อยหลังไม่เท่าไหร่ครับเอมโปลีและก็ซาแลนิตาน่า2ทีมจากเซเรียอาของอิตาลีกลายเป็นทีมที่ขอร่วมวงด้วยแสดงความต้องการคาสตาเยดาเช่นกันและก็มีอัลส์บวกทีมในบุนเดสลีกาของเยอรมันและอีกหลายทีมในตุรกีและก็รัสเซียที่ต้องการลายเซ็นของแข้งรายนี้สุดท้ายเรนเจอร์สก็กลายเป็นทีมเต็งขึ้นมาซึ่งโจวานนี่ฟรานบองฮอสกุนซือชาวเนเธอร์แลนด์อยากได้พวกปีกกึ่งกองหน้าที่มีความเร็วสำหรับคอย support สนับสนุนการทำประตูเพิ่มมิติให้มีความหลากหลายมากขึ้นอีกเพราะเท่าที่มีอยู่เนี่ยคู่ต่อสู้น่าจะดักทางกันได้เยอะแล้วโดยทีมดังแห่งสกอตแลนด์ยื่นข้อเสนอให้กับทางเอเย่นและก็นักเตะแล้วด้วยนั่นหมายความว่าแสดงความจริงจังเป็นอย่างมากว่าพี่สนใจน้องนะเอาไงก็ไม่น่าใช่เรื่องแปลกอะไรนักครับเพราะว่าเรนเจอร์สมีนักเตะโคลอมเบียอยู่แล้ว1รายนั่นก็คืออัลเฟรโด โมเรรอสแข้งดีกรีทีมชาติโคลอมเบียซึ่งเรนเจอร์เนี่ยซื้อมาปั้นตั้งแต่ปี 2017 จนมีชื่อเสียงโด่งดังในปัจจุบันหากได้ตัวของแฟรงค์คาสตาเยดาไปอีกหนึ่งคนก็จะสร้างความตื่นเต้นเล็กๆให้กับแฟนบอลเดอะไลท์บูลส์แม้ว่าชื่อเสียงนักเตะไม่ดังแต่ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจแต่ไรก็ตามครับสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพราะว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกลับมาอยู่ในเฟรมอีกครั้งโมเมนตัมเปลี่ยนทันทีแรงเหวี่ยงพุ่งมาอย่างทีมดังแห่งไทยลีกระหว่างที่แฟรงค์คาสตาเยดาใกล้หมดสัญญากับเชอริฟติราสโปทีมดังในลีกมอลโดวาที่เขาลงเล่นช่วยสโมสรมา 2 ฤดูกาลด้วยสถิติลงสนาม 52 นัดซัดไป 34 ประตูปราสาทสายฟ้าก็ไม่รอช้านะครับเปิดโต๊ะเจรจาอีกครั้งแม้ว่าตลาดไทยลีกเลก 2 ของฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ที่กำลังเตะอยู่ตอนนี้จะปิดไปแล้วก็ตามตั้งแต่วันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาแต่มันปิดแค่การไม่สามารถส่งชื่อนักเตะลงแข่งขันในลีกเท่านั้นเองครับที่มันทำไม่ได้แต่เขาไม่ได้ห้ามให้ซื้อหรือว่าเซ็นสัญญานักเตะนี่หว่าซึ่งเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นมากมายในโลกของฟุตบอลแต่ทีมดังแห่งอีสานใต้ก็ยืนยันว่าต้องการแฟรงค์คาสตาเยดาต่อให้ไม่ได้ใช้งานตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาครับโดยพร้อมจะปาดหน้าเหล่าทีมในยุโรปเพื่อคว้าลายเซ็นให้ได้แน่นอนครับเงินคือตัวแปรของธุรกิจวงการฟุตบอลอยู่แล้วแต่อีกหนึ่งศิลปะการเจรจาเพื่อหว่านล้อมดึงดูดใจก็คืออีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้แข้งโคลอมเบียรู้สึกถึงความจริงจังเบื้องต้นเนี่ยแฟรงค์คาสตาเยดาจะไปเล่นที่โปแลนด์กับสโมสรวาต้าพอสนันและสัญญาระยะสั้นก่อนจากนั้นจะย้ายมาค้าแข้งที่ไทยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ต่อไปก็คาดการณ์กันว่าส่วนหนึ่งที่ช่วยโน้มน้าวได้เห็นจะเป็นความจริงใจที่มีให้กันของสโมสรบุรีรัมย์นี่แหละครับที่ต่อสายพูดคุยกับนักเตะเป็นการส่วนตัวหลังคุยกับเอเย่นในเบื้องต้นผ่านเสร็จเรียบร้อยนั่นคืออีกหนึ่งความประทับใจและการแสดงออกว่าอยากได้แค่ไหนถึงกับยอมเซ็นแบบล่วงหน้าแม้ว่าจะยังไม่ได้ใช้งานในเวลานี้ก็ตามนี่แหละครับการดีลแบบมืออาชีพพร้อมความใจใหญ่ใส่เข้าไปด้วยแม้เวทีลีกเราจะเล็กกว่าหลายทีมแต่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดคิดว่าถ้าพลาดก็ไม่มีอะไรจะเสียครับแต่ถ้าเกิดได้ตัวมามีแต่กำไรเพราะได้ชื่อว่าคิดจะปาดทั้งทีเนี่ยปาดหน้าทีมยุโรปซะเลยแต่อย่าไปสนนะครับว่าแฟรงค์คาสตาเยดาจะมาแทนใครอายุมาซีกาโจทานโบลิงกิหรือว่าดีเก่านั่นมันเรื่องของอนาคตฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เนี่ยกว่าจะเริ่มอีกสักพักครับพูดเอาสนุกปากมันง่ายใครก็เดาไปเรื่อยนะครับแต่เดาใจคนจ่ายเงินเดายากพร้อมเปลี่ยนใจได้ในวินาทีสุดท้ายคุณดูตัวอย่างของไมคอนสิครับชัดเจนไหมล่ะออกข่าวไปนู่นไปนี่กันแต่ว่าพอเขาทุ่มเทมีของก็งัดมาโชว์คุณเนวินก็พร้อมให้อยู่ต่อแม้ไม่มีพื้นที่ในลีกให้เล่นก็ตามซึ่งวิถีของปราสาทสายฟ้ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้วแต่สิ่งที่ควรจับตาดูก็คือว่าแฟรงค์คาสตาเยดาจะไปได้สวยกับบุรีรัมย์ขนาดไหนใช้เวลาในการปรับตัวเท่าไหร่และจะก้าวขึ้นมาเป็นแกนหลักในแนวรุกได้เลยหรือเปล่าเพราะว่าแน่นอนนักเตะต่างชาติโปรไฟล์ดีกว่านี้แชมป์ซอกราวเนี่ยก็เคยเซ็นมาแล้วเยอะแยะไปครับปังบ้างแป๊กบ้างมันก็เป็นเรื่องของโชคเลยนะบางทีผมว่าน่าติดตามจริงๆครับพอได้ดูคลิปแล้วรู้สึกตื่นเต้นกับไทยลีกในฤดูกาลหน้าซะแล้วอีกหนึ่งนักเตะอย่างเดียโก้บาดันก้ากันบ้างซึ่งแฟนบอลได้เห็นในรายการป้าต่ายสายฮา EP ที่ 13 ใน YouTube ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็จะเป็นอีกหนึ่งแข้งใหม่ในฤดูกาลหน้าเหมือนกันนักเตะเนี่ยมาซ้อมกับทีมได้สักระยะแล้วก่อนที่จะปรากฏตัวในคลิปซึ่งแน่นอนถ้าไม่ไฟเขียวจากป้าต่ายคุณกรุณาชิดชอบซีนนี้จะต้องถูกตัดออกไปแต่อันนี้คงชัดเจนว่าขอเปิดตัวซะเลยในรูปแบบใหม่ด้วยโปรไฟล์ก็น่าสนใจใช้ได้ครับปัจจุบันอายุ 28 ปีสูงถึง 190 เซนติเมตรเคยอยู่ในทีมเยาวชนของเดปอร์ติโบลาคอรุญญาเรอัลบายาโดลิดอูเอลบาแล้วก็เลบันเต้ก่อนจะพเนจรไปหลายสโมสรในสเปนนะครับทั้งเอลเดนเซ่เรอัลคาเอนอีบิซ่ากิมนาสติกแล้วก็ต่างแดนเนี่ยมีทั้งฟินแลนด์ก็คือ SJK เซนาโยเอนบีโตเวียบีโตฟของโปแลนด์ FK อินเดียของเซอร์เบียกอริกาของสโลเวเนียและก็โลโคโมทีฟทาชเคนของอุซเบกิสถานส่วนต้นสังกัดล่าสุดก็คือปุซซ่านีโปโลมิเซ่ของโปแลนด์ลงสนามไป 5 เกมในฤดูกาลที่กำลังแข่งขันกันอยู่นี่แหละครับแต่ที่น่าสนใจก็คือว่าบารันก้าเนี่ยมีเชื้อสายฟิลิปปินส์จากทางฝั่งคุณยายก็เคยมีชื่อถูกเรียกไปติดทีมชาติฟิลิปปินส์แต่ว่าไม่ได้ลงเล่นก็รอเพียงแค่ลงสนามอย่างเป็นทางการให้กับทีมชาติ 3 นัดก็จะเข้าเกณฑ์การเป็นผู้เล่นโควต้าอาเซียนของไทยลีกโดยสมบูรณ์คราวนี้จะลงเล่นให้กับบุรีรัมย์เป็นโควต้าอาเซียนในฤดูกาลหน้าได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าภายใน 3-4 เดือนจากนี้ฟิลิปปินส์จะเรียกตัวเขาติดทีมชาติหรือเปล่าและถ้าเกิดเรียกไป จะได้ลงเล่นครบหรือเปล่าแต่ที่ผมดูแล้วนะครับบุรีรัมย์ยังไงส่งชื่อของเดียโก้บาดันก้าลงแข่งขัน ACL แน่นอนครับในรอบเพลย์ออฟที่จะแข่งกับทางแดกูของอเล็กซานเดรกามาในวันที่ 15 มีนาคมนี้โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าจะโควต้าอะไรเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าจำนวนการลงทะเบียนนักเตะต่างชาติจากเดิมเนี่ยมันคือ 3+1 3 ตัวนอกทวีปเอเชียและก็ 1 นักเตะเอเชียที่เราคุ้นชินกันมาตลอดแต่ว่าในการแข่งขันฟุตบอล AFC Champions League ในซีซั่น 2022 ที่กำลังจะเริ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันปรับกฎไม่ต้องจำกัดจำนวนนักกีฬาต่างชาติในการส่งชื่อลงทะเบียนแข่งขันแต่ขออย่างเดียวครับว่าแต่ละเกมเนี่ยยังคงต้องใช้โควต้าต่างชาติเป็น 3+1 เหมือนเดิมเราก็เปลี่ยนชื่อสลับไปสลับมาในแต่ละนัดได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้นะครับ15 มีนาคมคุณได้เห็นกองหลังรายใหม่ของบุรีรัมย์อยู่ในลิสต์ของรายชื่อลงแข่งขันกับทางแดกูแน่แต่ไม่รู้ว่าจะลงเล่นในเกมเป็นตัวหลักเลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะส่งชื่ออยู่ในทะเบียนการแข่งขันแต่ไม่ได้อยู่ในโควต้าสุดท้ายของการส่งชื่อในการลงเล่นเกมนั้นแต่ผมว่ายังไงเนี่ยอยู่แน่นอนครับจะลงไม่ลงไม่รู้เพราะว่าตอนนี้คุณซ้อมอยู่กับทีมแล้วถ้าไม่ได้มีอุบัติเหตุบาดเจ็บอะไรซะก่อนนะครับยังไงก็ได้เห็นเพราะว่าเขาเตรียมงานล่วงหน้ากันไว้อีกหนึ่งคนก็รอหน่อยกองหน้าเนี่ยไม่ทัน ACL ในรอบเพลย์ออฟแน่แต่ซีซั่นหน้าคุณได้เจอเขาแน่นะครับกับทางคาสตาเยดาและทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับ2ช่องทางเหมือนเดิม Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราแล้วก็ YouTube กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับสมาชิกใหม่นะครับจะได้ร่วมเป็น 200,000 ซับกับการติดตามบอลไทยในช่องของเราที่กำลังจะครบรอบ2ปีในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ